มาแล้ว 3 กลุ่มนี้โชคดี เรารับเงินช่วยเหลือสูงสุด 1,000 กำหนดการจ่ายเงินเช็คด่วนได้รับกันทุกคน ส่วนอีกกลุ่มรอโอน 12 ตุลาคม 66 นี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 9 ตุลาคม 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้เช่นเคยนะคะ อัปเดตการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ซึ่งล่าสุดนะคะมีกำหนดการจ่ายเงินพ่อแม่พี่น้อง 3 กลุ่มออกมาแล้วนะคะ ได้รับเงินช่วยเหลือล่าสุด รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือน ซึ่งแน่นอนนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารแจ้งเตือนคุณพ่อคุณแม่อัปเดตให้ทราบในทุกๆวัน ความคืบหน้าการจ่ายเงินจากทางรัฐบาล หรือจะเป็นเงินที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนรอคอยนะคะ เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนะคะ อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทราบและคอยติดตามข่าวสารกันไว้นั่นเอง โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ มีการให้โหลดแอปไทยดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็พากันไปซื้อโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะไม่ได้ติดตามข่าวสารนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็สาเหตุมาจากคุณพ่อคุณแม่กลัวไม่ได้รับเงิน 10,000 บาท ซึ่งพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับคำแนะนำจากทางผู้นำชุมชนนะคะ ให้โหลดแอปไทยดีไว้เพื่อที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทนั้นนะคะ ในส่วนตรงนี้แอปไทยดีนะคะ เป็นแอปของกรมการปกครองนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับการรับเงิน 10,000 บาทแต่อย่างใด ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ แจ้งเตือนคนอื่นไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะโหลดแอปก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าถึงขนาดต้องไปยืมเงินหรือกู้เงินเพื่อมาซื้อโทรศัพท์มือถือเพื่อโหลดแอป
ไปหา
เพราะคิดว่าตัวเองจะชวดอดเงิน 10,000 บาทนั้นไม่ต้องทำนะคะ ฝากลูกหลานดูแลคุณพ่อคุณแม่ของท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะทางช่องจะมาอัปเดตนะคะ3กลุ่มผู้โชคดีนะคะถึงเวลาที่จะได้รับเงินกันอีกแล้วนะคะทางรัฐบาลได้มีการช่วยเหลือนะคะและเตรียมโอนแล้วทางกรมบัญชีกลางนะคะเตรียมโอนเงินจ่ายเงินพรุ่งนี้เงินเข้าแล้วนะคะ3กลุ่มผู้โชคดีก็คือกลุ่มเปราะบางนะคะจะมีเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการนั่นเองนะคะรอรับเงินกันได้เลยในวันพรุ่งนี้นะคะกำหนดการโอนเงินมาแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านผู้สูงอายุได้รับเงินกันแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะวงเงินเดิมได้เบี้ยยังชีพเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะวงเงินเพิ่มก็ยังไม่มีการเพิ่มเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะยังได้รับ600บาทถึง 1,000 บาทนะคะส่วน 3,000 บาทมีสิทธิ์ลุ้นแบบทั่วหน้านะคะแต่ก็ต้องรอการดำเนินการนั่นเองนะคะซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้านั่นเองนะคะ60 ปีถึง 69 ปีนะคะรับ600บาทค่ะ70 ปีถึง 79 ปีรับ700บาทค่ะ80 ปีถึง 89 ปีรับ800บาทค่ะและอายุ90 ปีขึ้นไป ได้รับ 1,000 บาทค่ะ ส่วน เด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนะคะได้รับเงินอุดหนุนบุตรนะคะก็คือคนละ600บาทนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านและสำหรับผู้พิการนะคะแน่นอนได้รับ2กลุ่มนะคะมีกลุ่มที่ต่ำกว่า18ปีนะคะกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิการโอนเงินเข้าบัญชีจากทางกรมบัญชีกลางนะคะ 1,000 บาทนะคะส่วน18ปีขึ้นไปนะคะก็ได้รับคนละ800บาทโอนเข้าบัญชีแต่สำหรับกลุ่มผู้พิการก็จะมีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองผู้พิการที่มีรายได้น้อยจะได้รับเพิ่มอีก200บาทนะคะสำหรับสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะซึ่งเงิน200บาทนะคะไม่ได้รับพรุ่งนี้นะคะจะได้รับในวันที่20ตุลาคม 2566 ก็แจ้งเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้พิการทุกท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เดือนตุลาคมจะมีการโอนเงินให้นะคะซึ่งทางช่องก็อัปเดตข่าวสารในทุกเดือนให้อยู่แล้วนะคะก็คือกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมและอสสนั่นเองซึ่งล่าสุดนะคะมีการเพิ่มเงินให้ 2,000 บาทแต่ในเดือนตุลาคม 2566 นี้นะคะจะได้รับเงินกันเร็วหน่อยนะคะได้รับเงินในวันที่ 12 ตุลาคม 2566 นั่นเองเพราะวันที่ 15 นะคะตรงกับวันอาทิตย์นะคะก็จะจ่ายก่อนให้นะคะแต่เงินนะคะค่าประกันนะคะก็ยังได้รับ 1,000 บาทอยู่นะคะส่วนที่เพิ่มให้นั้นยังไม่ได้มีการเบิกงบประมาณออกมานะคะก็ต้องรอนะคะให้มีการตกเบิกย้อนหลังและจ่ายย้อนหลังให้กับคุณพ่อคุณแม่อสมและอสสทุกท่านนะคะรับกันไปคนละ 1,000 บาทก่อนนะคะจะย้ำชัดเจนนะคะโอนเงินให้ในวันที่ 12 ตุลาคม 2566 นี้ค่ะข่าวสารอัปเดตนะคะวันนี้นะคะอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเหมือนเคยนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใครยังไม่ได้รับเงิน600 บาทเงินสงเคราะห์นะคะอย่าลืมประชาสัมพันธ์ฝากบอกต่อนะคะก็อย่าลืมนะคะไป ผูกพร้อมเพย์ด้วยนะคะเพื่อรับเงิน600 บาทนะคะผูกพร้อมเพย์ให้ทันนะคะภายในวันที่เดี๋ยวทางช่องนะคะขออนุญาตดูตารางแป๊บหนึ่งนะคะซึ่งก็ยังมีกลุ่มตกหล่นนะคะยังไม่ได้รับเงินกันก็มีนะคะสำหรับใครที่กรอกเอกสารนะคะกรอกเอกสารให้ทางผู้นำชุมชนนะคะนำไปยื่นสำนักงานคลังจังหวัดนะคะกำลังดำเนินการพิจารณาตรวจสอบอยู่เงินอาจจะช้าหน่อยและยังไม่เข้านะคะสำหรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุผู้ที่มีรายได้น้อยหรือเรียกว่าผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะรอบต่อไปโอนเงินให้นะคะในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะผูกพร้อมเพย์ให้ทันนะคะภายในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะคะรวมไปถึงกลุ่มที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะให้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 ตุลาคม 2566 ค่ะ แจ้งเตือนข่าวสารกันก็ฟังกันให้จบแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะหากมีความคิดเห็นหรือมีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ